สวัสดีครับพี่น้องครับ ยอดผักหวานป่าที่ท่านเห็นอยู่นี่นะฮะก็เป็นยอดสีทองใบใหญ่นะครับนะครับ จากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เราปลูกด้วยเมล็ดนะครับ เมล็ดพันธุ์แท้ดั้งเดิมของอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดสดหรือเมล็ดแห้งนะครับ เมล็ดเขาจะเม็ดเขาค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เป็นลักษณะเฉพาะของอำเภอบ้านหมอของเรานะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ ขณะนี้ก็กำลังจะทยอยส่งแล้วนะครับ กลางเดือนเมษาก็จะทยอยส่งพี่น้องที่สั่งจองตามลำดับคิวจองนะครับ อันนี้เป็นต้นพันธุ์นะฮะ ดูสังเกตดูนะครับ เมล็ดเขาจะสวยแข็งแรงนะครับ ก่อนส่งนั้นเราจะล้างก่อนนะครับ เคลือบน้ำยาฆ่าเชื้อราให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะครับ ก่อนที่จะนำส่งไปให้พี่น้องนะครับ ตามลำดับคิวจอง เพราะฉะนั้นพี่น้องอดใจรอหน่อยนะครับ ใกล้แล้วกลางเดือนเมษายน อันนี้เป็นพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่เห็นไหมครับ สวยงามนะฮะเป็นพันธุ์แท้ดั้งเดิมของอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีของเรา ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดสดที่ท่านสั่งไป หรือจะเป็นเมล็ดแห้งแบบนี้นะฮะเราก็จะจัดส่งไปให้พี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องกลัวนะครับ ท่านที่จองแล้วก็ท่านจะได้ทุกท่านเลยนะครับ ตามลำดับคิวจองนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ